เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 18 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวจากธ.ก.ส.ธ.ก.ส.แจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครที่จะทำธุรกรรมพี่น้องประชาชนทั่วไปเกษตรกรเช็ควันและเวลาด้วยนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแจ้งเตือนลูกค้าธ.ก.ส.ทั่วประเทศ ธนาคารแจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ ส่งผลกระทบการให้บริการไม่สามารถทำธุรกรรมบางประเภทได้ โดยรายงานว่าในวันหยุดสัปดาห์นี้คือวันเสาร์ที่ 18 และวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.แจ้งปิดปรับปรุงระบบของธนาคาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ ส่งผลกระทบให้ลูกค้าของธนาคารไม่สามารถทำธุรกรรมบางประเภทในวันและเวลาดังกล่าวนี้ได้นะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ประกาศแจ้งผ่านเพจธ.ก.ส. BAAC Thailand ว่า ธ.ก.ส.ขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 หยุดให้บริการธุรกรรมทุกช่องทาง ตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาจนถึงเวลา 7 นาฬิกา ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะคะ หยุดให้บริการธุรกรรมผ่าน ATM CDM ตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาจนถึงเวลา 7 นาฬิกา ในช่วงเวลาดังกล่าวลูกค้าจะไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 555 0555 อัปเดต 18 พฤศจิกายน 2566